สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีตอนเย็นพี่น้อง เอาสวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องบ่าวเฒ่าแล้วก็แม่หมูค่ะ
อ่า
มื้อนี้
มีอย่างเนาะก็เห็น
มีความฝันมาเว้าให้ฟังนะคะ
อ่า
เป็นแนวทางความฝันก็ว่าจะบ่เว้าดอก
อ่า
ค่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าเอาก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ไอไปทำงานพี่น้องมื้อนี้เดินทางไปทำงานเพิ่นเลยว่าโอ้คือฝันคักแถวว่าซั่นบ่าวเฒ่าฝันคักแท้ลุงว่าซั่นก็เลยถามเพิ่นว่าฝันว่าจังใดว่าซั่นว้าวคือฝันจังซี่
ค่ะ ค่ะ
เนาะเอาก็เว้าเห็นเลยบอกเพิ่นว่าเอ้าบ่ลงให้ เอฟ ซี ได้บอกเพิ่นเลยว่าโอ้บ่อยากลงว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเอ้าถ้าลงก็มื้อแลงเด้อว่าซั่นนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เดินทางไปหมดมื้อ
ค่ะ เอา
เอาถามมาฟังนำกันเออ
จะเว้า <laughs> จะเว้าให้ฟังเนาะกับบ่าวเฒ่าก็ลองตีเบิ่งหรือว่าเอฟ
อืม เอา
ซี ก็ตีซอยกันเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้แปลยากดอก
อืม
ค่ะมื้อคืนนี้นะคะก็แปลกคือกัน เป็นแปลกๆฝัน
อืม
ฝันคือจังว่าไปเฮ็ดงานมามาเฮ็ดงานคือ
อืม
คือจังทุกมื้อนั่นล่ะค่ะ
อ่า
อันไปจอดรถไว้ไว้อันเรือนอันพี่สาวบ่าวเฒ่าเรือนป้าแม่หมูนี่น่ะค่ะบาดนี้
แม่หมูขี่มอไซค์มาไปจอด
ขี่มอไซค์มา
อ่าไปจอดไปเฮียนพี่สาวบ่าวเฒ่าอืม
ก็เลยถามก็เลยถามเจลอตเตอรี่ว่า อันคุณแม่ อันบ่าวเฒ่าไปไสคือบ่เห็น เพิ่นเลยบอกว่าบ่าวเฒ่านั่นอาสาขับรถ
อืม
ขับรถไปให้อันหน้าบ้านใกล้ใกล้ใกล้กันกับแม่หมูน่ะ ตรงข้ามกันค่ะ
อ่า คนคนอยู่บ้านนี่แหละ
คนอยู่บ้านนี่แหละเขาเจ้าออกรถมาไหม
อืม บ่แม่นรถบ่าวเฒ่าแม่นบ่
บ่แม่นรถบ่าวเฒ่าเด้แต่ว่าว่าอาสาคล้ายๆว่าจักสิไปหยังดอก
อืม
แต่ว่าอาสาขับไปให้เลยแม่หมูเลยว่าในคิดในใจเอ้าคือไปขับรถเพิ่นบ่าวเฒ่าคือไปขับรถเพิ่นบาดนี้
อ่า อ่า อืม
บ่ทันโดนเสียงคนฮ้องมาเลย
อืม
โอ้ยว่าซั่นบ่าวเฒ่าอั่นรถคว่ำว่าซั่นเฮ้อว่าซั่นว่าแม่หมูก็ตกใจ
อืมโอ้ย
เอ้าคือว่าจังซั่นเป็นหยังคือว่าจังซั่นอั่นไปเบิ่งไปเบิ่งว่าซั่น
อืม อืม อืม
ไปเบิ่งแต่ว่าบ่าวเฒ่าใส่เสื้ออันที่ว่าเสื้อตรุษจีนน่ะแหม
อ่า
เสื้ออิหยังร่ำรวยเฮงๆนั่นแหมเสื้อแดงนั่นเด้
อ๋อ เสื้อแดง
แต่ว่าเลือดนี่เต็มโตเลย
ใส่เสื้อแดงร่ำรวยเฮงๆ
แม่นแม่นจ้ะบาดนี้เขาเจ้าเลยงัดงัดออกมา
อืม
งัด
อืม
ทะเบียนรถนี่เป็นของเป็นของอันหน้าบ้านใกล้กันน่ะนะ
บ่ได้บ่
มาเบิ่งเอ้า
อืม
รถเขาเจ้าอีหลีตัวนี้บ่แม่นรถบ่าวเฒ่า
อืม
ว่าซั่นบาดว่าเอ้าตกใจก็เลยว่า ดึงออกมาดึงออกมาว่าซั่นดึงลากออกมา
อืม อืม
ดึงลากออกมาบัดนี้ ก็เลยว่า เอ้าแล้วคือบ่ติงว่าซั่นว่า
อืม
บาดนี้เอาไปโรงพยาบาลเอาไปโรงพยาบาลว่าซั่นเขาเจ้าว่าเอาไปโรงพยาบาลดึงเอาออกไปโรงพยาบาลเขาเจ้าหามไปเนาะอันหมอเฮ็ดอันนี้แหมปั๊มนี่แหม
อืม อืม เอ่อปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจ
อืม
เลือดนี่เต็มเลย
อืม
บาดนี้หมอระว่าจั่งซี้
อืม
เสียใจด้วยค่ะว่าซั่น
อืม
อันเราไม่สามารถช่วยคุณทรงกฎได้ เขาเสียชีวิตแล้วซั่นเฮ้อว่าซั่นเลยตกใจก็สิเสียชีวิตแล้วผู้ใดเนาะสิพาไปเฮ็ดคลิปบาดนี้ว่าซั่น
อืม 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 อืม
ตกใจเลย สะเดิดเลยบัดนี้
อืม โอ
<laughs> ค่ะ
้ ฝันว่าบ่าวเฒ่าพี่น้องเพิ่นว่าฝันฝันเพิ่นว่าจังซี่นั่งรถไปนำกันเพิ่นว่าโอ้ฝัน
จ้า ค่ะโอ้
ฝันเห็นลุงฝันเห็นบ่าว <coughs> ฝันเห็นบ่าวเฒ่านี่แหละว่าซั่น
ป๊าดจนอันนี้เลยจนตกใจ
ขับรถแต่ว่าไปขับรถผู้อื่นนี่ว่าซั่น
ค่ะ
ว่ารถคว่ำว่าซั่น
ปีนเลย
เลือดเลือดเต็มว่าซั่นเสียชีวิตว่าซั่นเพิ่นว่า
เลือดเต็มเลย
เอาฝันลายไกลเป็นดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เล่าสู่ฟังกันล่ะเพิ่นเลยว่าโอ้จะเป็นจังไดเนาะลุงว่าซั่น อ่าอายุบ่เพิ่นว่าจะตีจังไดท่านผู้ชม
ค่ะ จะตีจั่งใดหรือว่าจะเป็นอายุบ่าวเฒ่า
ถ้าอายุบ่าวเฒ่ากะสี่สิบหก
สี่สิบหกปีเนาะหรือว่าเลขบ่าวเฒ่าจะเข้าบ่ค่ะผู้ชม
นะครับ หรือเลขบ่าวเฒ่าจะเข้าบ่
ค่ะ
ฝันร้ายกลายเป็นดี
แต่ว่า ทะเบียนรถนั่นแม่หมูไปเบิ่งมา
ทะเบียนรถคันนั้นอืม
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด
อืม
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด
อืมศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ตรงกับบ่าวเฒ่าอยู่ดิพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ
ไปเบิ่งมาแล้วก็ย่างมานี่เพิ่นเอามาจอดไว้อั่นข้างเรือน
อ่าจังไดก็ ฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นเลยว่าเอาบ่แม่นเลขเลขลุงเลขบ่าวเฒ่าจะเข้าบ่ว่าซั่นคือฝันแบบนี้เพิ่นว่า
พี่สาวเพิ่นนี่ค่ะ
เออแต่ว่าบ่าว
จนตกใจเนาะ
อืม
เอาดึงออกมาเลือดเต็มเลยแต่ว่าใส่เสื้อแดง
อ่า
อันเสื้อเพิ่นนั่นร่ำรวยเฮงๆอิหยังนี่ล่ะ
เสีย ตุ๊จีนเสียสีแดงพี่น้องเสียตัวนั้นจะเขียนว่าร่ำรวยเฮงๆ
แม่นจ้ะแต่ว่า เลือดนี่เต็มเลยหมอก็เฮ็ดจั่งซี้ปั๊มปั๊มหัวใจ
อืม อืม อืม
บาดนี้จั่งว่าอั่นขอโทษด้วยค่ะทางเราได้ช่วยเหลือคนไทย
ช่วย อืม
สุดความสามารถแล้วว่าซั่นคุณทรงกฎเสียชีวิตแล้วว่าซั่นว่าเอ้า
อ๋อ อืมอืม
ตกใจเลยสะเดิดเลยอู้ผู้ใดล่ะสิพาไปเฮ็ดคลิปยังห่วงเฮ็ดคลิปอีกอยู่เดะ
อืม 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 อืม
<laughs> ยังห่วงเฮ็ดคลิปอีกรถก็รถเขาเจ้าว่าซั่นโอ๊ยตายจั่งมันไปขับจั่งใดจั่งมันจั่งเอารถเขาไปว่าซั่น
อืม อืม
ในใจโอ๊ยเทิงตกใจ
อืม
ก็ฝันส่ำนี้ล่ะค่ะก็ฝันบ่หลาย
อ่าเพิ่นฝันว่าซั่นล่ะพี่น้อง
ค่ะ
นะครับเพิ่นว่าฝันว่าบ่าวเฒ่าก็ลองตีเบิ่งนะครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าเอ้าจะบ่ตีคันอายุบ่าวเฒ่ากะสี่สิบหกฝันว่าเสียชีวิตกะศูนย์
จ้ะ
ศูนย์สี่หกหรือทะเบียนรถคันนั้นทะเบียน หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดค่ะ
อ่าพี่น้อง
แต่คันผู้ชายเสียชีวิตก็สิบ่ห้าศูนย์บ่
ห้าศูนย์กับห้าศูนย์เจ็ดก็ตรงกับไอ้
ก็ตรงกัน
ตรงกันกับทะเบียนรถเพิ่นนั่นแหล้วพี่น้องอ่ะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผมแม่
ค่ะ เอารอเบิ่งนะ
แม่หมูฝันอืม
<laughs> ก็รอเบิ่งที่แรกว่าจะบ่เว้าดอกบ่าวเฒ่าเลยว่าเว้าสู่
ลองเบิ่งอ่า
เอฟ ซี ฟังแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
ค่ะ แปลช่วยกันเนาะค่ะหรือว่าจะ
ฝัน ฝันลายกลายเป็นดี
ค่ะก็สาธุเนาะค่ะ
นะครับผม
แต่ว่าบ่าวเฒ่ามันก็อายุสี่สิบหกปีนะคะ
อ่า ทบ
ค่ะทะเบียน
ทะเบียนรถ
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง
ค่ะ
แม่หมูก็จะตัดเอาแค่ ห้าศูนย์เจ็ดบ่
ก็ห้าศูนย์เจ็ด
อืมห้าศูนย์เจ็ด
ค่ะก็อายุอายุลุงนำ
อายุอายุสี่สิบหก
ค่ะ
เอาผู้ใดมาก็ตัดเอานี่แต่ว่าแม่หมูคนว่าเอาทะเบียนรถเลขท้ายนี่แหละนะครับ
ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์สี่หกอายุบ่าวเฒ่า นะครับผม สองโตกระตัด
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์หนึ่งห้า
ห้าเจ็ด
นะครับแล้วก็ห้าเจ็ด
เจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็
สี่หก
สี่หก
เอาซ้ำนี่ล่ะ
ศูนย์ศูนย์หกบ่ศูนย์สี่บ่
แล้วแต่แล้วแต่แต่ว่าแม่หมูคิดว่าลูกว่าเลขลุงเขาเด้
อืม อืม
ค่ะ หรือว่าจังใด
หรือหนึ่งเจ็ดบ่พี่น้องเอาตัดเอาตามนี้เนาะกะศูนย์สี่
ค่ะ
อ่าศูนย์สี่ อ่าตัดเอาซ้ำนี่โอ้กะลายอยู่นี่เนี่ย
ก็หลายแล้วเนาะ
<laughs> กะตัดเอาในนี่พี่น้องนะครับ หรือผู้ใดมักหนึ่งเจ็ดกะจับใส่เอา หนึ่งเจ็ดในตัว
สุด
นี่ในชุดหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดเนี่ย
ครับ ค่ะ ในทะเบียนรถ
อ่าในทะเบียนรถเขียนไปรถอ่า อืม เอาบัตรแม่หมูมักตัวใดล่ะ
ถ้าแม่หมูมัก
อืม
แม่หมูก็มัก ห้าศูนย์เจ็ดนั่นแหล้ว
อ่าเอา
ค่ะ แม่หมูมักคู่นี้
นะครับ บ่าวเถาเขียนไอ้
เพราะว่ามันเป็นทะเบียนไทยเลยนะ
อ่าจับเส้นนี้ห้าศูนย์เจ็ด
แมนแล้วก็อายุของลุงเด้สี่สิบหกปี
อ่าสองตัวเนี่ยมักตัวใดล่ะแม่หมู
มักเจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
แมนค่ะกลับตัวน้ำค่ะ
อ่า
ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์นี่เด้
ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
แมนแล้วก็สี่หกพ่อ
เอามาแค่นี้มักอายุบ่าวเถามักสามคู่อ่ะเอานะครับ
มักสามคู่ ค่ะ
อาจับให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง นะครับ
เอาค่ะคุณผู้ชม
อ่า นะครับนั่นละ
เบิ่ง วันนี้จะเป็นจังได
ท่อบอ อ่าเพิ่นตกใจเพิ่นว่าอุ้ยย่านบ่มีผู้ใดพาไปเฮ็ดคลิปว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ ฝัน ฝันว่าลุงว่าซั่นฝันข่อยฝันว่าเจ้าเด้ว่าซั่นแต่ว่าไปขับรถขับรถผู้อื่นว่าซั่นขับรถไทบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าบ่แม่นรถเจ้าบ่บ่แม่นรถบ่าวเฒ่า
แต่ว่าเป็นรถบ่าวเฒ่านะคะ เขาเจ้า
คันบ่มีรถบ่าวเฒ่านี่ จะบ่มีหาศูนย์นี่พี่น้อง เพราะว่าฝันแม่หมูฝันว่า บ่บ่ได้ขับรถบ่าวเฒ่า
ค่ะ เป็นรถของหน้าบ้านติดกันเขาเจ้าออกมาได้เพิ่งประมาณสามสี่เดือน
อ่าเป็นรถ อ่า
ค่ะ
ทะเบียนเพิ่นอ่าหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดท่านผู้ชมนะครับหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด
แต่ ค่ะวงนึงอะย่างไปถามเพิ่นเพิ่นยังว่าฝันตีฝันตีว่าซั่น
อืม อืม
ทะเบียนรถตัวใดว่าซั่นตั้งแต่เอาอันไปถามฝันบ่ฝันบ่เออฝันซั่นดอกอู้ว่าซั่นว่าเพิ่นเจ้าของรถเพิ่นก็
อืม อืม เอา บ่าวเฒ่าตัดจังสี่พี่น้องเห็นบ่หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดกับตัดหนึ่งห้าศูนย์พร้อม
ดีใจ ค่ะ ค่ะ
ห้าศูนย์เจ็ดพร้อมนะครับศูนย์สี่หกนี่ ตัดใส่อายุบ่าวเฒ่า
อายุ ลุงค่ะ
อ่าว่าบ่าวเฒ่าเสียชีวิตกัดเอาศูนย์ใส่ศูนย์สี่หก
แต่ว่าคันเป็นผู้ชายเสียชีวิตก็ห้าศูนย์คือเก่า
ห้าศูนย์ว่าซั่นแม่หมูว่าแต่ว่าแม่หมูมักนี่ครับคือห้าศูนย์เจ็ด
เนาะ ค่ะ มักห้าศูนย์แล้วก็สามตัวชอบห้าศูนย์เจ็ดนะคะ
ห้าศูนย์ ครับ
แล้วก็อายุของบ่าวเฒ่าสี่หก
สี่หก
แล้วก็ศูนย์เจ็ดเลขท้ายทะเบียน
ศูนย์เจ็ดเอา หาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอาท่านผู้ชม เพื่อได้โชคนะคะ
อ่าหาได้โชคแม่หมูกับฝันแม่นแน่บ่ฝันแม่นแน่ได้อพี่น้องมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นก็ว่าอยู่คันคันบ่ฝันนี่ก็บ่ได้ลงให้ เอฟ ซี เด้อคันฝันก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
เพิ่นว่าเพราะว่าบางงวดก็ฝันแม่นบางงวดก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขียนให้หลายตัวแต่ว่าผู้ใดคันมัก
ค่ะ ก็หลายตัวอยู่ค่ะ
มักตัวเดียวก็คือห้าศูนย์เจ็ด
แมนค่ะห้าศูนย์เจ็ด
อ่า ห้าศูนย์เจ็ดพี่น้องแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมเด้อ
ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศู นย์ ศูนย์เจ็ด แล้วก็สี่หก
สี่หกสี่หกเนี่ยอายุบ่าวเฒ่า
อายุบ่าวเฒ่าค่ะ
อืมเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าขับรถคว่ำนะครับขับรถคว่ำแล้วก็
ค่ะ อู้ตกใจเลยเดะ
เลือดเลือดแดงเต็มนะ
เลือดแดงเต็มเสื้ออยู่
อืม
อั่น คิดย้านแต่ตอนที่ อั่น หมอเฮ็ดจั่งซี้
เออฝันเห็นขนาดนั้น
ปั๊มแม่นปั๊มชีวิต
อืม
ปั๊มว่า อั่น บัดเพิ่นละหันมา เสียใจด้วยค่ะว่าซั้นเราไม่สามารถช่วยได้เพิ่นว่าโอ๊ย
อ่า เออเอาเออ
หือ ว่าซั้นตกใจ
อืม
หือ
อืม
ไผล่ะสิพาไปเฮ็ดคลิปว่าซั้น ตกใจเอ้าก็เลยตื่น
ก็เลยตื่น เอาพี่น้องฝันลายกลายเป็นดีเนาะท่านผู้ชมเนาะเออจังว่าเพิ่นเลยว่าธรรมดาบ่ฝันเด้ก็เลยถามมันอยู่ฝันเนี่ยบ่เพิ่นว่าโอ้บ่บ่ฝันดอกว่าซั่นว่าอืม
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ซุเที่ยก็บ่ค่อยฝัน <chuckles> โดนโดนฝัน
อืมเอาเพิ่นว่าเพิ่นว่าฝันจังซี่ก็เลย
ค่ะ
เว้าตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นล่ะครับตั้งแต่ไปเฮ็ดงานนะครับก็แล้วเอาลองมาบอกให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังนะครับเป็นความฝันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหาหยิบจับอ่าลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งหาผู้ใดมักก็หาศูนย์เจ็ดก็ตรงกับบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าบ่แม่นเลขบ่าวเฒ่าเขาระบอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ แต่ว่าในใจก็คิดว่าเลขบ่าวเฒ่าเข้าคักคัก
เออ ของบ่าวเฒ่าก็
อืม
เก้าศูนย์เจ็ดพี่น้อง
ค่ะ
หรือเจ็ดศูนย์เก้าเนี่ยแหละเลขบ่าวเฒ่านะครับผมอืมก็ลองเบิ่งเอาแม่หมูยกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอีกที่นึงนะทะเบียนรถเพิ่นได้อพี่น้องทะเบียนรถคันที่แม่หมูฝันว่าบ่าวเฒ่าไปขับคือหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดจับวนเอา
อะ ค่ะ
บ่าวเฒ่าตัดให้ขึ้นหนึ่งห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่หกนี่คืออายุบ่าวเฒ่าสี่สิบหกนะครับเสียชีวิตเอาศูนย์ใส่แต่ว่าแม่หมูเพิ่นว่าเอาตัวเดียวห้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
สองตัวห้าศูนย์ หนึ่งห้า ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดบ่าวเฒ่าตัดเอาในนี่ให้แม่หมูเพิ่นว่าเอาสามคู่พ่อห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด สี่หกอ่ะเอาแคปหน้าจอนะแม่หมูเนาะ
ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ
นี่แหละครับก็เลยมาช่วงค่ำก็เลยมาลงให้ เอฟ ซี
เอาค่ะ
เอานะครับให้ได้โชคนำกันนะแม่หมูเนาะ
ค่ะเอ้า
อ่า
บ่าวเฒ่ามักนำบ่
บ่าวเฒ่ากับมักศูนย์เจ็ดเลยพี่น้อง
ห้าศูนย์เจ็ด
อ่ามักศูนย์เจ็ดท่านผู้ชม
เอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็มักนำแม่หมูอยู่เด้อค่ะ
เออ
ค่ะ
อายุก็มักอยู่นะครับสี่สิบหก
อายุก็มัก ค่ะ
เอานะครับขอบคุณแม่หมู
ค่ะค่ะ
เอฟ ซีลองตีบ้างนะพี่น้องเด้อนะครับมักตัวใดฝันร้ายไกลเป็นดีนะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะสาธุเนาะค่ะให้รวยๆเฮงๆ
อ่ะเอาขอบคุณแม่หมู
คู่สู่คู่คนค่ะ
ให้ได้โชคได้มาน้ำกันอ่ะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ